มาถึงช่วงนักข่าวพลเมืองนะคะ แม้ในพื้นที่ที่มีความแตกต่างทางวิถีชีวิตและวัฒนธรรม แต่ก็ยังมีพื้นที่กลางในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันค่ะ เช่นที่ชุมชนบ้านบนย่านเมืองเก่าสงขลา ผู้คนที่นั่นแม้จะมีความแตกต่างกัน แต่ก็สามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ โดยใช้ร้านน้ำชาเป็นสถานที่พบปะพูดคุย ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองทีมพีซมีเดียค่ะ
ตั้งแต่เดิมเลยร้านน้ำชาของพี่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นร้านหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัด รุ่นพี่ก็เป็นรุ่นที่สาม ตั้งแต่รุ่นคุณปู่ แล้วก็มารุ่นพ่อพี่ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นรุ่นของพี่ ความหลากหลายทางศาสนามันทำให้เราสามารถปรับ ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปอะไรทำกิจกรรมอะไรกับเขานะ แต่ทำให้เราเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่เป็นเขาแล้วก็ทำสามารถทำให้เราเนี่ยได้พูดอะไรที่เกี่ยวกับเราให้เขาฟังได้ด้วย ทำให้เขาเองก็มีความรู้ในเรื่องของเรา และเราเองก็มีความรู้ในเรื่องของเขา ถ้าแบบว่าคุยกันคุยต่างศาสนามานั่งคุยกันในเรื่องของศาสนาอะไรแบบเนี้ยไม่มีหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเรามานั่งกินน้ำชากันนะ คนต่างศาสนากันเนี่ยเยอะมากสำหรับร้านพี่นะคะ แต่ว่าถามว่าเขามานั่งคุยแล้วมานั่งเถียงเรื่องศาสนาไหมไม่เลย เขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบ พูดเรื่องนั่นนี่ที่พวกเขาไปเจอมาในแต่ละวัน พูดเรื่องการเมือง เรื่องของตัวเอง พูดเกี่ยวกับเรื่องของคนนั้นคนนี้ หรือพูดเกี่ยวกับเนี่ยแหละ คือกิจวัตรประจำวันของพวกเขาอะนะ ที่เขามานั่งคุยกันก็คือ คุยเรื่องทั่วไปโม้กันเรื่องทั่วไปเห็นอะไรก็พูดไปเรื่อย แต่ถ้าถามว่าเราจะมาคุยเรื่องศาสนาหรือเปล่าไม่ แต่ถามว่าอะไรที่มันเป็นการแลกเปลี่ยนของคนตรงนี้ก็คือ อย่างน้อยๆเนี่ย เราไปไหนมาไหน เขาคือเพื่อนบ้านเราถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ศาสนาเดียวกับเราใช่ไหมคะ ดีซะอีกบางทีเขายังรู้สึกแบบ ยังรู้นะว่าอะไรที่อิสลามทำได้ไม่ได้ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เขาซึมซับไปจากเราเหมือนกัน และเราก็รู้ว่าอันไหนที่เขา ทำได้ไม่ได้หรือไม่ควรปฏิบัติกับเรา หรือเราไม่ควรปฏิบัติกับเขา นั่นคือสิ่งที่เราซึมซับกับเขาได้เหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่เราแบบเจอมาทุกวันซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆ แน่นอนว่าเราอยู่กับสิ่งที่มันปะปนอย่างเงี้ย ถ้าเรารับจากเขาโดยที่เราไม่ศึกษาของเราเนี่ย เราก็จะเอนไปตามเขาใช่ป่ะ แต่ถ้ารับจากเขาโดยที่เราก็ศึกษาของเรา เราก็มี คือเรามีหลักของเราอะ แต่เราก็คือเหมือนต้นไม้ไง เกาะอย่างอื่นมาเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆ เนี่ย เราก็ สามารถแยกแยะได้ แล้วก็ คือไม่ไม่มีไม่ทะเลาะกันอะไม่ทะเลาะกันเลยพูดง่ายๆคนแถวนี้ก็ไม่ทะเลาะกันเลย แถมยังเขายังดีกันด้วยนะ พอมีงานอะไรก็ช่วยกันตลอด